คุณรู้ไหมครับ 80% ของโรคเรื้อรังเกิดจากอารมณ์ค้างคาที่เราไม่เคยจัดการ อารมณ์ไม่ใช่เรื่องในหัวนะครับ แต่มันคือพลังงานที่เคลื่อนในร่างกายทั้งระบบ โกรธอยู่ที่ตับ เครียดอยู่ที่หัวใจ กลัวอยู่ที่ไต เศร้าอยู่ที่ปอด ทุกอารมณ์มีที่อยู่เป็นของตัวเอง ปัญหาคือเราเก็บอารมณ์ไว้ ไม่ได้ปล่อย ไม่ได้ระบาย พลังงานที่ควรไหล มันค้าง มันแน่น และมันก็เริ่มอุดตันระบบต่างๆในร่างกาย นี่แหละครับที่หมอจีนเรียกว่าโรคเริ่มจากอารมณ์ก่อนเริ่มที่ร่างกายครับ อารมณ์ที่เก็บกดไว้นานๆทำให้เกิดโรคอะไรได้บ้าง หลอดเลือดหดตัวก็เป็นความดันสูง น้ำตาลแกว่งก็คือเบาหวาน หายใจสั้น ปอดอ่อนล้า ระบบย่อยเสีย เครียดลงกระเพาะ ถ้านอนไม่หลับสมองก็ไม่ได้พัก และถ้าโกรธสะสม ร่างกายก็อักเสบเรื้อรังครับ ร่างกายไม่ได้ป่วยทันที แต่มันส่งสัญญาณตั้งแต่วันแรกที่ใจเริ่มหนักแล้วครับ ผมอยากให้คุณลองเชื่ออย่างหนึ่งครับ เมื่อใจเราเบาหรือนิ่มลง ร่างกายจะเริ่มรักษาตัวเราเองทันที ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องฝืน แค่ปล่อยอารมณ์ที่คุณเก็บมาเป็นปีๆ ค่อยๆ ไหลออกทีละนิด ถ้ารู้สึกว่าช่วงนี้ใจหนัก ให้หายใจลึกๆ แล้ววางมือไว้ที่หน้าอกครับ แล้วบอกตัวเองเบาๆว่าฉันปล่อยแล้ว เพราะการดูแลร่างกาย เริ่มจากการดูแลที่ใจตัวเราเองก่อนเสมอครับ แล้วถ้าคุณรู้สึกว่าถึงเวลาที่ต้องดูแลตัวเอง ทั้งจากด้านในและด้านนอก ผมอยากชวนคุณมาเรียนรู้คอร์สฟรีที่ชื่อว่า 6 เสาหลักสุขภาพธรรมชาติ ที่จะพาคุณไปแก้ที่ต้นเหตุของการป่วย ทั้งอาหาร การนอน การเคลื่อนไหว อารมณ์ จิตวิญญาณ และความสัมพันธ์ครับ เพราะเมื่อทั้ง 6 เสานี้สมดุลแล้ว ร่างกายจะกลับมารักษาตัวเอง อย่างที่มันถูกออกแบบมา เพียงพิมพ์สนใจเราจะดึงคุณเข้ากลุ่มครับ ไม่ว่าคุณกำลังป่วย เหนื่อย เครียด หรือใจหนักแค่ไหน คุณไม่จำเป็นต้องเดินคนเดียวครับ มาร่วมคอร์สฟรี 6 เสาหลักสุขภาพธรรมชาติ แล้วผมจะพาคุณกลับไปหาสมดุลอย่างช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไปกันครับ เมื่อคุณกลับสู่ธรรมชาติ ธรรมชาติก็จะเริ่มรักษาคุณครับ นี้ สวัสดีครับ